อะไรอ่ะ
สวยไหม
สวย
เหมือนใครอะเหมือนใครเนี่ย ป้าทำให้อันนี้คือก่อน อันนี้คือหลัง เป็นไง สวยไหม
ไม่สวย
เนี่ยคิ้วสวยไหม
ไม่สวยมัน
สวยสิชอบไหมเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวป้าพาไปเที่ยวข้างนอกเนี่ยป้าพาไปแบบนี้ ดีไหมวาดอีกข้างหนึ่งให้มันเหมือนกันเลยเอาไหม แล้วก็คิ้วเนี่ยแล้วคิ้วอย่างเงี้ยแหละลูกเนี่ย คิ้วเนี่ยมันเป็นคิ้วแบบ ดุดันนะลูกดุดันใช่ป่ะต้องมีหนามอ่ะ เนี่ยปากมันก็ต้องมีดุดันแล้วก็ต้องมีเขี้ยวรากขึ้นมาข้างบนอย่างนี้มีเลือดเลือดอ่ะ
หนูไม่ใช่เยอะ
<laughs> สวยอย่างเงี้ย
หนูไม่อ้วน
เชื่อป้าดิ
หนูไม่อ้วน
สวยไหมอ่ะโพสท่านี้น้องโพสท่าแบบน่ารักน่ารักเอาโพสท่าแบบ
ไม่เอา
ไหนยักษ์เซ็ก ยักษ์เซ็กซี่สิไหนยักษ์เซ็กซี่ ยักษ์เซ็กซี่ทำไง ทำปากจุ๊บดิเอ้ยเฮ้ย ทำปากเจอดิ
สวยดิ
เร็วๆดิ
สวยดิ
ทำปากแบบเซ็กซี่ทำไง แลบลิ้นนี่